ตอนนี้นะครับเหมือนผมกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาชีวิตรอดนะครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมมา ผจญภัยแบบสุดขั้วแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมทอส Jungle Creative นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ออกป่ามาแล้ว แล้วก็อยู่บริเวณริมทะเลฝั่งอันดามันนะครับ แน่นอนว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ เราได้เห็นทะเลลักษณะแบบนี้ แล้วก็ท้องฟ้าที่แจ่มใสเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากๆ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาเที่ยวนะครับ ผมมาทำภารกิจนั่นก็คือว่า ผมจะมาใช้ชีวิตในป่าไม่ใช่ในป่า ผมจะมาใช้ชีวิตริมทะเลนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยอยู่แต่ในป่านะครับ ก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาริมทะเลนะครับผม โดยที่ผมมีภารกิจครั้งนี้ก็คือว่าผมนั้นต้องมาสร้างที่พักหาอาหารรวมถึงใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ 24 ชั่วโมงนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราอยู่ริมทะเลแล้วก็แน่นอนว่า ขยะเยอะมากนะครับ แล้วก็รวมถึงมีเชือกมีอะไรต่างๆมากมาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับ ทะเลเนี่ยได้พัดเอาพวกขยะเหล่านี้มา เราจะใช้ขยะเหล่านี้นะครับ เอามา create แล้วก็สร้างสรรค์ให้เกิดที่พักนะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่าครับผม ไปลุย โอ้นี่นะครับทุกคน ผมเจอรองเท้าแล้วนะครับ นี่แต่มันขาดไปแล้วแต่ว่าผมสามารถที่จะเอามาใช้ได้นะ นี่ โอ้โห มีรองเท้าดีๆให้ใส่ด้วยนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับ ขวดพลาสติกนะครับ ซึ่งเราจะพบ ได้ง่ายมากแล้วก็มีเยอะมากบริเวณริมหาด ทุกพื้นที่นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันสักว่ามันจะมีอะไรอีกไหมนะครับที่น่าสนใจนะ โอ้ นี่ครับทุกคน นี่นะ นี่คือน้ำเดี๋ยวผมจะลองดูว่าเป็นน้ำจืดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเอามาอีกทีนึง น่าจะเป็นน้ำฝนผสมกับน้ำทะเลนะครับ มันไม่ได้เค็มมาก ซึ่งผมเองสามารถที่จะดื่มได้นะครับ จากลักษณะแอ่งแบบนี้นะ แล้วก็เป็นน้องเสฉวนด้วยตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ น่ารักมากเลย นี่นะหลบไปแล้ว โอเค ไปดูไปสำรวจกันต่อดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ขยะเยอะมากนะครับทุกคนเห็นไหม ขวดพลาสติกพวกนี้เนี่ยผมสามารถเอามาต่อเป็นแพได้เลยนะครับ และนี่เลยโอ้โหผมเจอแล้ว นี่จะเป็นหมอนให้ผมในคืนนี้นะ โอเคผมก็จับไปด้วย ผมเจอน้ำเปล่าในขวดพลาสติกนะครับ ผมคิดว่ามันยังกินได้แล้วก็มั่นใจว่า เป็นน้ำจืดแน่นอน แต่เราไม่ควรที่จะดื่มทันทีนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าก่อนที่มันจะตกมาถึงตรงนี้เนี่ยใครกินไปแล้วบ้างอาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือว่า เราไม่อยากจะ ได้จากมันนะครับเดี๋ยวคิดว่าเราต้องเก็บสะสมไว้แล้วก็ไป ต้มให้มันเดือดนะครับ เพื่อที่จะ เอามาดื่มอีกทีหนึ่งนะครับผม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก โอเค ผมได้เวลาไปช้อปปิ้งแล้วครับทุกคน ตอนนี้คือผมกำลังอยู่ในห้างสรรพสินค้าริมทะเลนะครับ กำลังเลือกสรรหาสิ่งที่ผมอยากได้ ผมมีตะกร้าแล้วนะแล้วก็ขวดน้ำ ก็โฟมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกหาดีกว่านะครับว่ามีสินค้าตัวไหนที่เรา พอจะใช้ได้บ้าง โอ้นี่ครับทุกคน เจอกระสอบแล้ว โอ้โห ว้าวผมบอกเลยว่าเราเจอกระสอบแบบนี้ริมทะเลเนี่ย สวรรค์นะเดี๋ยวผมจะเอา กระสอบเนี่ยเป็นหลังคานะผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอจะมีที่ที่เราจะสร้างไหมนะครับ โอเคตอนนี้รู้สึกว่าผมเนี่ยจะเจอที่ที่ผมถูกใจแล้วนะครับ นี่ทุกคนเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมครับ ว้าว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสร้างที่พักได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โห ผมบอกแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ดีมากๆนะครับที่ผมจะสร้างที่พักไว้ที่นี่นะครับ วิวสวยแล้วก็ ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็กิ่งไม้พวกนี้เนี่ยเป็นรากไม้ที่แข็งแรงมากนะครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับผมคิดว่า ถ้าเราเชือกมามัดนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะ มัดเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมพาดไปฝั่งโน้น แล้วก็เสาตัวนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับให้มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนี้นะ แล้วก็ทำเป็นลักษณะคล้ายเหมือนเปลนะครับ เป็นตะข่ายแล้วก็ผมจะหาไม้มาเสริมฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้แล้วก็เอาไม้นี้เป็นสายตัวหนึ่งนะครับ ที่จะสำหรับ ไว้ทำหลังคานะครับผม โอเค ก็ไม่ทำให้มันใหญ่มากแต่ว่าเน้น ร่มรื่นแล้วก็บรรยากาศดีนะครับผม โอเคแต่ก่อนอื่นเลยคือผมจะ เคลียร์ตรงนี้ให้มันไม่คมก่อนนะครับเพราะว่าตามรากเนี่ย มันมี กิ่งไม้หรือรากที่มันคมมากเดี๋ยวจะบาดแล้วทำลายเราได้นะ โอเค ตอนนี้เราก็จะทำอะไรแล้วนะครับ ก็ผมจะเริ่มทำเลยด้วยกัน ก่อนที่น้ำทะเลจะขึ้นนะครับ โอเค เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้หลังคาแล้วนะครับผม และที่สำคัญด้วยคือว่าตอนนี้นะครับ น้ำทะเลเนี่ยกำลัง มาฝั่งนี้แล้วนะครับ สังเกตทุกคนสังเกตตรงนั้นนะ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำทะเลยังไม่มานะครับรอสักพักนึงเนี่ย เราจะให้ทุกคนดูว่า มันใช้เวลาไม่นานนะครับที่น้ำจะขึ้นนะ โอ้โหขึ้นแรงมาก สังเกตได้เลยว่าขึ้นแรงแล้วก็น้ำกำลังเอ่อล้นเข้ามาแล้วนะ ผมก็มั่นใจว่า ที่พักของผมข้างบนเนี่ยจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างได้อยู่สูง จากระดับน้ำเลยก็ว่าได้นะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะถึงข้างบนนี้ไหมนะ มาเรามาทำโครงสร้างนี้ดีกว่าที่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำ ที่นอนแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้คือหลังคาเสร็จแล้วนะครับเหลือที่นอนนะ โอเค ผมก็ใช้เชือกที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม นี่เลย โอเค โอเคครับ ตอนนี้ที่พักผมก็เสร็จแล้ว เย้ หลังจากที่ผมบอกทุกคนดูไปนะครับ ตอนแรกนะครับ น้ำทะเลอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยดูครับผม มาถึงนี่แล้ว <laughs> แต่ว่าพื้นที่ที่เราอยู่บนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยนะผมจากน้ำทะเลนะครับ ผมจะลองทดสอบขึ้นไปนอนดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้เอาเชือกจากพวกริมหาดนี่แหละครับเอามาล้อให้เป็นลักษณะเหมือนตาข่ายนะผม แล้วก็ เอาพวกฟองน้ำจากเสื้อชูชีพนะครับ มาลองไว้เพื่อความนุ่มนวลนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปทดสอบนอนดูนะครับ ต้องค่อยๆขึ้นนะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันยังปลอดภัยหรือเปล่า โอ้โห ผมบอกไว้เลย สุดยอด ผมบอกเลยครับว่า ไม่มีอีกแล้วนะครับ ที่จะสบายขนาดนี้นะ โอ้โห ตอนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ วิวสวยมากนะครับทุกคน สุดยอดและน้ำใสมากนะครับ พร้อมกับทะเลที่อยู่ข้างล่างผมนะครับ บอกเลยว่า วิวอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วครับผม สุดยอด โอเคครับตอนนี้บ้านผมก็เสร็จแล้วแต่ว่าหลังคาผมเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่พอนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเดินไปสำรวจบริเวณริมหาดสักหน่อยดู ว่าจะมีพวกกระสอบหรือว่าอย่างอื่นอีกไหมที่ผมจะมาต่อหลังคามาข้างในหน่อยได้นะครับเพราะตอนนี้นะคือแดดมันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมร้อนมาก ผมคิดว่าจะไปสำรวจดูอีกทีนึงนะครับก่อนที่น้ำทะเลจะสูงกว่านี้ โอเคผมก็ถือว่าน่านอนมากแล้วก็สบายมากครับผม ไปยังไม่จบนะครับเราไป สำรวจสักหน่อยนะครับผม โอ้โหนี่ครับทุกคน หลังจากที่เดินมาสักพักนะครับ ก็ได้เจอแล้วนะ ว้าว โอ้โหใช้ได้อยู่นะ นี่ครับ นี่ ว้าว ตอนนี้ผมก็ได้หลังคา มาเพิ่มอีกแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็คนเห็นไหมครับตรงนู้นเนี่ยมืดมากแสดงว่าส่วนนั้นนะคือฝนกำลังตกอยู่นะครับ โอ้ดีนะแค่มันตก ตรงนั้นเนี่ย หวังว่าจะไม่ตกไปถึงที่เราพักนะครับเราพักอยู่ส่วนนี้นะ ถูกปะเราต้องรีบแล้วล่ะ โอ้ทุกคนครับตอนนี้ฝนตกนะครับ ดูในน้ำครับผม โอ้โห ดีนะครับที่ผมเนี่ยมากางหลังคาไว้ทันนะครับไม่งั้นแล้วก็เปียกแน่นอนครับผม ภาวนาขอให้มันอย่าตกหนักกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะอยู่ไม่ได้นะแต่นี่ ถ้าตกแค่นี้ถือว่าสบายๆครับ ตอนนี้นะฝนตกหนักมากครับทุกคน โอเคเดี๋ยว เห็นได้ก่อน โอเค ตอนนี้นะครับเหมือนผมกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาชีวิตรอดนะครับผม เอาตัวรอดบนเกาะนะครับ ซึ่งฟ้าก็ร้องแล้วก็ ต้องทำให้ที่พักผมเนี่ยปลอดภัย แต่ผมจะก่อไฟไว้ตรงนี้นะครับที่ผมเอานี่มาบังเพราะว่า เพื่อไม่ให้ฝนมันตกโดนกองไฟผมนะครับผม ตอนนี้เราต้องแข่งกับตัวเองแล้วก็แข่งกับ สภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ โอเค ถือว่าแน่นะ ผมจะก่อไฟตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือลำบากมาก ผมต้องเอา ทรายมาไว้บนนี้ก่อนเพื่อให้ ผมก่อไฟแล้วมันจะไม่ติดมันจะไม่ไหม้นะครับ ฝากไว้น้ำก่อนแล้วกัน นี่ไปตักทรายมาก่อนนะ ค่อนข้างยากนะ โอเค ฝนก็ตกนะครับ เราพยายามอย่าให้ มัน มาโดนโอ้ เลี้ยงไฟก่อนครับเลี้ยงไฟก่อน ว้าวตอนนี้ผมก็ได้ กองไฟแล้วนะผม โอ้ ไม่อยากจะเชื่อว่าริมทะเลแบบนี้นะครับตกเย็นมาเนี่ยแล้วฝนตก อากาศนี่คือหนาวใช้ได้เลยครับ ไม่ติดแล้ว โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้กองไฟแล้วแต่ว่ากองไฟค่อนข้างจะติดยากนะครับเนื่องจากว่า อากาศชื้นมากแล้วก็ฝนเพิ่งตกไปด้วยนะครับแล้วตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับผม แล้วฟ้าร้องมาก โอเค เดี๋ยวผมกะว่าจะรอให้ มันมืดกว่านี้นะครับแล้วผมค่อยออกไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็รอให้ฝนเนี่ยมันซากว่านี้ก่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับผม แต่ที่แน่คือตอนนี้คือผมอุ่นมากนะครับเพราะว่ามีกองไฟอยู่นะ โอเคครับผมถือว่าดีมากครับ โอ้โหเสียวมากแล้วก็ผมบอกแล้วว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมมา ผจญภัยแบบสุดขั้วแบบนี้นะผมเดี๋ยวรอให้มืดก่อนแล้วค่อยไป ลุยกันครับผม โอเค เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่ผมเนี่ยจะออกไปหาอาหารนะครับโดยที่ มีตะกร้าไปด้วยนะครับเพราะว่ามันน่าจะสะดวกแล้วก็ ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคเราไปดูว่า บริเวณตรงนี้เนี่ย มีพวกกุ้งหอยปูปลาหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้นะครับน้ำก็ได้ลดไปแล้วนะครับทำให้เราเนี่ยต้องรีบก่อนที่น้ำมันจะขึ้นมานะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีหรือเปล่านะครับกุ้งหอยปูปลานะ นี่นะครับทุกคนผมเจอปลาคิดตังนะตัวใหญ่มากนะ เจาะโอ้ยไม่โดน โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันหลบ ตรงทรายเห็นไหมฮะ โอ้ยไปไหนล่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะ โอเค เฮ้ยไม่ใช่ปลาคิดตังนี่ เดี๋ยวปลาอะไร อ๋อใช่ปลาคิดตังครับ โอเคผมได้ โปรตีนแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวถึงแม้ว่าตัวไม่ใหญ่มากแต่ก็ ขอบคุณสำหรับอาหารครับผม ไป นี่ครับผมเจออีกตัวแล้วนะ แต่ตัวมันเล็กอ่ะ นี่ไง เห็นไหมครับ ไปแล้ว ผมว่าผมไม่เอาดีกว่าตัวมันเล็กไป ปล่อยให้มันโตนะครับ ตัวใหญ่ด้วย เรียบร้อยโอ้โหเละเลย โอ้โห นี่นะครับ น่าจะเป็น ตระกูลปลาหมอนะครับ โยนก้อนหินมา ใช้หินทับเอานะครับหัวเละเลย โอเคได้ตัวแล้วครับขอบคุณสำหรับอาหารนะครับผม ถือว่าพอดีพอดีนะครับพอทานได้นะ เอาละครับตอนนี้ผมมาเจอปูน่าจะเป็น ปูหินนะครับตัวใหญ่มาก พอที่จะกินได้นะเดี๋ยวผมจะทำการ นี่เลย โอ้ย โอเค โอเคนี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้อาหารแล้ว ผมจะเลือกเฉพาะตัวที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับเล็กๆเราก็จะปล่อยไปนะผม ไปได้หนึ่งตัวแล้วนะครับผม โอ้โหมันหลงมาใต้หินลูกนี้นะทุกคน ผมต้องเอาหอกออกก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยว เรียบร้อย นี่ เฮ้ยมีสองตัวนี่ตัวหนึ่ง แต่ไม่เอาเอาแค่ตัวนี้โอ้ปลานี่เนื้ออร่อยนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรนะครับ นี่ตัวนึงแต่ผมไม่เอาดีกว่าตัวนี้ หลังจากที่ผมนะครับได้เดินออกหาอาหารสักพักนึงเนี่ย คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมนี่มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยก็คือมี ปูนะครับนี่นะก็เป็นพวกปูหินนะครับผม ปูหินแล้วก็ปลา2ตัวไอ้3ตัวนะครับ นี่ตัวใหญ่อยู่นะแล้วก็นี่ครับ ว้าว โอเคเดี๋ยว ผมจะล้างเลยดีกว่าเนาะแล้วก็ จะกลับที่พักเลยนะครับแล้วก็จะทำการ ย่างให้สุกแล้วก็จะ รับประทานนะครับเพราะว่าตอนนี้คือผมหิวมากนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ปลา แล้วก็กุ้งเอ้ยกุ้งไม่มีปลาแล้วก็ปูนะครับ สุกแล้วเราจะทำการชิมดูว่า ปลาทะเลแบบไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยมันจะรสชาติเป็นไงบ้างนะครับผม ชิมตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับตัว ขาวๆนี่ครับ นี่โอเค ดูกันว่าอร่อยหรือเปล่านะครับเนื้อปลาทะเล แบบสดๆ หวานมากครับทุกคน นี่นะครับเนื้อขาวมากนะครับ เนี่ย คือฉ่ำมาก เดี๋ยวผมกินครึ่งนึงนะครึ่งนึงเก็บไว้ตากล้องนะครับ โอเคแล้วก็ผมจะชิมอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว นี้ดูกันว่าเนื้อจะเป็นยังไงบ้างนะครับเทียบกับตัวเมื่อกี้ ว้าว เนื้อขาวๆอีกเช่นเคยนะครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าหนังจะเหนียวกว่านะ โอ้แล้วก็เนื้อเยอะกว่าด้วย แต่เราต้องมาดูกันว่าเนื้ออร่อยหรือเปล่า โอเคนี่นะครับขาวๆนะร้อนๆ พอๆกันครับ ฉ่ำมากฉ่ำน้ำมาก ว้าวพิเศษมากนะครับเนื้อขาวมากนะ ว้าว ถือเป็นปลาที่ เนื้อดีนะครับ สุกกำลังพอดีนะครับไม่สุกมากเกินไป อร่อยมากผมนี่คือกินไม่หยุดเลยนะครับ เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ เอาละครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้กินอาหารไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนนะครับหลังจากที่ทั้งวันเนี่ยผมก็ใช้เวลาในการสร้างนะครับทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วว่าตอนเช้าเนี่ยกับตอนเที่ยงเนี่ยแดดร้อนมากๆแต่พอตกบ่ายๆมาสักประมาณ 3-4 โมงเนี่ย ฝนก็เกิดตกนะครับก็จึงเป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคมากมายสำหรับการใช้ชีวิตครั้งนี้แต่ ก็ถือว่าผ่านพ้นมาได้ดีนะผม โอเคก็คืนนี้ก็คงต้องพักผ่อนครับ ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกหนักนะครับผมแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้า โอเคไป ลืมไปแล้วก็ตอนนี้นะครับ ดีมากก็คือว่าไม่ค่อยมียุงนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ หลายคนสงสัยว่าตากล้องน้ำนอนไหนผมก็ได้ย้ำตลอดว่าฮะ ตรงนี้เลยนะครับตากล้องผมก็นอนตรงนี้แล้วผมนอนฝั่งนี้นะครับ ก็สบายปลอดภัยนะผมแข็งแรงนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ บ๊ายบายฝันดีครับผมขอพักผ่อนก่อนนะ เหนื่อยมากนะครับนี่เลยครับหมอนผมแล้วนอนอย่างนี้นะ บอกเลยว่าสบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ แล้วก็มีกองไฟอยู่ข้างล่างนะครับก็ถือว่าอุ่นใจนะครับผม โอเค เจอพรุ่งนี้เช้าครับบ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้านี้ก็อากาศสดใสนะครับ ต่างจากเมื่อวานแบบลี้ลับเลย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยช่วงประมาณ 3-4 โมงเนี่ยฟ้าครึ้มฝนตกนะครับ แต่ช่วงเช้าเนี่ยร้อน ซึ่งสภาพอากาศบริเวณนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเมื่อคืนนั้นเรานอน ฝันดีนะผมแล้วก็ปลอดภัยดีนะครับ ดีที่ฝนไม่ตกแล้วก็ ทำให้เรารู้ว่าการที่เราได้มาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งแล้วก็ท้าทาย adventure มากๆนะครับผม โอเค แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ ที่ชาวบ้านมาหาทำกินได้นะผม จึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาถ่ายคลิปมาถ่ายทำเพื่อให้ทุกคนได้ดูได้เห็นว่า ในธรรมชาติ ยังมีอาหารยังมี สิ่งมีชีวิตที่สวยงามอีกเยอะแยะนะครับ ที่เรายังไม่เห็น แล้วก็รวมถึงบริเวณริมหาดเนี่ย มีขยะเยอะมาก เราสามารถเอาขยะเหล่านี้นะครับ เอามา create นะครับ ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเอามาทำที่พัก แล้วก็เอาพวกตะกร้า พวกขวดน้ำขยะเนี่ยครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Jungle Creative ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจกับผมด้วย ผมบอกแล้วว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้ทำให้เราเหนื่อยล้านะครับ แล้วก็ หิวน้ำมาก โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย